สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Laplace no ma จอมปีศาจลาปาสถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Laplace no ma จอมปีศาจลาปัสนี้เป็นเกมของเครื่องซูเปอร์แต่ผมได้เอามาลงในมือถือและถ้าใครอยากเล่นอย่างไรก็ลองเข้าไปดูที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า Tak Oda ข้างในมันจะมีคลิปนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ แล้วตอนนี้เป็นตอนที่ 15 MANGA PDF เว็บนี้เป็นเว็บการ์ตูนญี่ปุ่นจ๋านะครับ อาจจะมีจีนมาบ้างเรื่องสองเรื่องอะไรอย่างเงี้ย โอเค แล้วเราก็จะไปกันต่อแล้วคือผมจะขอหยุดเล่นสักแป๊บหนึ่งหรือยังไงหรืออะไรมันจะนานแค่ไหนไม่รู้นะ เพราะว่าผมจะไปทำกายภาพบำบัดที่โคราชจะลองไปดูไปที่สำนักสงฆ์โอเค แล้วตอนนี้นะเราจะต้องกดใช้แหวนอะไรสักอย่างเนี่ย แต่ผมว่าจำไม่ค่อยได้มันเป็นภาษาญี่ปุ่นแต่เราหาไว้แล้วอะว่าเฮ้ยคือตัวนี้นะต้องมีนะ ตัวนี้เป็นแบบหัวหน้ารองเจอกันหน่อย แล้วก็ใช้ตัวนี้ น่าจะ เราจะ มันไม่ได้ขึ้นลึกขนาดนี้ น่าจะอันนี้มั้งนี่ตัวนี้นะครับ ชื่อนี้เลยนะลองดูเอาตัวอื่นหนึ่งอย่าเพิ่งตีเขาเนี่ยเห็นว่าแล้วเขาจะออกมาคุยแล้วเขาจะแปลงร่างเป็นแบบพวกเอเลี่ยนต้องดูข้านี่ปีศาจอย่างนี้ตีได้แล้วตีได้แล้วใช้อะไรนี่โอเค16นะ แล้วก็ตีธรรมดา ตีอะไรก็ตีธรรมดาไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ ใช้เวทเหมือนกัน ท่าเหมือนกันเลยนี่ พวกนักเวทนี่ท่าเหมือนกันหมดเลยนะ เกมเลยแบบ ไม่ค่อยตื่นเต้น คือถ้าเป็นของพวกต่างประเทศอ่ะ เขาใช้ ไอ้พวกท่าคอมโบอะไรสักอย่างนี่แหละ เราก็รอว่า ให้เขา ใช้ท่าอะไรมานะ เลือดของนี้ประมาณ 300-400 มั้ง ฟันธรรมดามันน่าจะเยอะกว่ามั้ง โอ้ลด9แต่เงินใช้ทานน่าจะดีกว่า เขาเป็นพวกนักเวทนะครับ 2 ตัว รอดูไม่ตาย รอดูไม่ตายเนี่ย ใกล้จะมาแล้วเนี่ย ตรงไอ้ข้างล่างเวลามัน เดินหน้าไปถึงไอ้ลูกกลมๆเนี่ย มันจะเป็นท่าไม่ตายเขาจะเขียนว่าแม็กนะครับ ดู ตายไปซะ ต้องอัพท่าอะไรนะ พักผ่อนไม่ใช่อัพ แล้วเราก็เดินเข้าไปคุยกับนี่นะครับ เขาจะอยู่ ตรงนี้ เราก็จะจบแล้ว ชื่อของเขาตัว ปีศาจอ่ะผมก็ ไม่รู้นะเพราะว่า ไม่ได้อ่านตอนท้ายอ่านเหมือนกับบูดาอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ช่างมาเถอะ รู้ว่ามันเป็นตัวโกง เนี่ยแล้วแปลงร่างก็ไม่มีไอ แสงอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บไปสู้เลย เกมมันดูแบบ อันนี้ เก็บท่า ไอ้ท่านี้นะครับนี่ท่าฝั่งนี้นะ ไว้ ใช้เพิ่มเลือดทุกคนดีกว่านะ แล้วก็ต่อยธรรมดาไป เนี่ยจะโดนที 40-50 อย่างเงี้ยต่อยไปเรื่อย มันลด MP ไม่ ตีธรรมดากัน เดี๋ยวมันก็ตายมันมีเลือดน่าจะ ประมาณสัก800ถึง 1,100 อะมั้ง ใช้ตัวนี้ดูของนี้ เราก็อยากจะใช้ของใช้น้ำมนต์นี้ อ๋อนั้นฟรีมันไม่ใช่ อันไหนวะอันนี้มั้ง ไม่ใช่ดิเราซื้อมาเก็บไว้ใช้ด้วย นี่ฟิล์มอันนี้วาร์ป อันนี้แก้พิษ แล้วอยู่ไหนอะ อันนี้อะไรวาร์ปเหรอ ใช้อะไรไม่รู้นะครับมั่ว คือความอยู่รอด มาแล้วตัวหนึ่งใช้ได้ ห้ามไม่ตายเดี๋ยวดูเจ๋งไหม คือไม่ตายบางตัวพระเอกใช้ไม่ดีเลย ใช้อะไรดีอะ ไหนไม่รู้นะครับเลือกมั่ว มาร์กนี่นะไม่ตาย จงออกมา พระเอกตัวแข็งนะครับเราจะแก้ยังไงคือถ้าเราปล่อยไว้เฉยเดี๋ยวก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะ แต่มันก็นานอุ้ย ทีนี้ต้องใช้ละ อ้าวตายซะละ นึกว่าโอ้อย่างนี้พลังไม่ถึงพันมั้งมัน500-600เอง จบแล้ว แล้วเขาก็จะ ผนึก ไอ ประตูบ้านผีสิง อัดหลายอย่าง อันนี้ผมกดไม่ได้นะโอเค จบแล้วล่ะ ตอนแรกผมเล่นผมก็คิดว่านี่นะมันจะแบบ เป็นดันหนึ่งดันสองดันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันเข้าไป ในบ้านผีสิง โอเคครับถ้าอย่างนั้นยังไงผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไงช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ และเจอกัน บาย